NFT Store Present
สวัสดีกันด้วยนะ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ Demeter Gaming นั่นเอง รายการที่ใครๆก็อยากดูจริงเปล่าวะ เรามาเล่น Cat Mario ดีฝ่า ด่านหนึ่ง เราอันนี้ เล่น Cat Mario 3นะ ยังไงวะ คือกระโดดได้สูงมากอะ วันนี้ได้แล้ว อ้าว หาแล้ว ไม่ what the fuck อุ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรวะ อาจจะ โอ้โห ตายแล้วตรงนี้โอ้โห แบบยังไงดี ถ้าเกิดว่า มีเสียงพัดลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะ อากาศมันร้อนจริงๆนะ ขออภัยจริงๆ เสียงไมค์นี่ก็น่าจะดังนะ ไม่รู้อะ แป๊บแป๊บแป๊บเราต้องผ่านในตรง เมื่อกี้เหมือนมีอะไรบิน ที่เล่นไปครั้งที่แล้ว โอเค วู้ <laughs> ตายเลย โอ้ยแป๊บ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะ อากาศมันก็อย่างเงี้ย วู้ฮู้อ้าว เราต้องกระโดดให้มัน อันนั้นไง ชีวิตสุดท้ายแล้วสินะ <coughs> ขออภัยด้วยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟุบฟุบฟุบ อุ้ย เกือบ อุ้ย เดี๋ยว ข้างหน้า ข้างหน้า รู้ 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 รู้นะว่ามี แป๊บแป๊บ ผ่านมาได้ด้วยดี ได้ อุ๊ย อะไรวะ เกมมันตลกดีวะ ติด-1เลย ว้า เราต้องรีบเล่นให้ผ่านนะ อุ๊ย เกมนี้กระโดดอย่างสูงอะ ขอบอกอะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย save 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 โอเค save เรียบร้อย เชี่ยเชี่ย โอ้ย ลง โอ้โห เกม ขอบอกอะแบบ สุดยอด ติด-2เลย โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยว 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 ตรงนี้ อุ๊ย โอ้ย เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวไอจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะ นั่นไงอีกแล้ว <laughs> ยอมตายก่อนยอมตายก่อน โอเคเดี๋ยวจะไม่ลืมละ จะไม่ลืมแล้วจะไม่ลืมแล้ว เดี๋ยวนะเราต้องค่อยๆไปนะฮะ เฮ้ย ฟืบเฮ้ยข้างบนก็มีแล้วเราจะผ่านยังไงวะเนี่ย โอ้ยต้องยอมตายอีกแล้ว มันกระโดดสูงก็จริงแหละเมื่อกี้ทำไมเรากระโดดมันไม่ผ่านวะติด-5แล้วน่ะ <coughs> เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เราต้องกลับไปกระโดดตั้งแต่ตรงนู้นดีกว่าอ้าว <laughs> กระโดดลงมาค่ะ โคตรกวนเลยติด-6แล้ว เดี๋ยวว่าถ้าเกิดติดลบสัก นะเห็นว่ามันกระโดดสูงสูง ทำไมถึงทำกับฉันได้ เดี๋ยวคราวนี้ไอเอาจริงละ ไอจะเล่นจริงๆแล้วนะ ติด-7ละ เราต้องผ่านสิ เราเล่นเก่งจะตาย เดี๋ยวตั้งแต่นี้ แป๊บหนึ่งนะ โอเคมา <laughs> ไปพักมากินน้ำหิว กระโดดเฮ้ยไม่ผ่านอีกแล้วโอ้ย อะไรฟ้า โอ้โห ไอ้แคทมาริโอว้าย เปลี่ยนกระโดดตั้งแต่ตรงนี้ โอ้ย ตายอีกแล้วแล้ววันนี้เราจะผ่านไหมนะ ยอมตายยอมตาย โอเค เอาล่ะเราก็รู้วิธีเล่นสักทีเราต้องกระโดดตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ขึ้นมาแล้วเราก็ไปกันเลย โอเค เดี๋ยวห้ามโดนเมฆ <laughs> ถูเมฆทำ อุ้ย อะไรวะติด-10แล้ว เดี๋ยวเรารู้วิธีเล่นละ โดดมาก่อนโดดตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็โดดไปตรงนู้น โอ้ยพี่เมฆ เดี๋ยวผ่านด่านนี้เสร็จแล้วก็จะ เฮ้ย เดี๋ยวติด-20นี่จะเลิกแคสละ เกมนี้แบบเล่นอย่างยาก ยากมากๆโว้ยโว้ยโว้ยว้าย พี่เมฆ มันมี อ้าว โดนเมฆตาย ติด-12แล้วนะ ตรงนี้ต้องรีบเล่นอย่างเร็ว รีบเล่นอย่างเร็วเลย อย่างเร็วที่สุด เฮ้ย กระโดด อุ้ยอุ้ย ปลาอะไรมันเดินมา โอเค เราก็ผ่านแล้ว อุ้ย ผ่านยังวะ เอ้า อะไรวะ งงวะ โอ้ my god ไม่ โอ้ย โอ้ไม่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  ขึ้นฟุบฟุบฟุบ นี่แน่ นี่ โอเค โอเค ตรงนี้เดี๋ยว รู้หมดแล้วตรงเนี้ย โห โอ้ยจบรายการเพียงแค่นี้เธอไม่ไหว